ครับก็อยากให้ทุกคนติดตามถึงแบบมีข้อผิดพลาด ก็เราจะพยายามพัฒนาฝีมือกันต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วก็แบบขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอยติดตามคอยให้การสนับสนุนขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่คอยช่วยเหลือเราอยู่ตลอดครับผม
ไว้ฮะ
ก็ขอบคุณทุกคนครับที่คอยสนับสนุนเรามาตลอด แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ไว้กัปตัน แล้วก็เพื่อนๆทุกคนมาตลอดเลยครับ แล้วก็เราไปไหนเขาก็ไม่เคยทิ้งเราด้วยครับ
นางพูดน้อยนางถนัดจูบ ใครต่อดีเงิน ฝากหน่อยฮะ
ฮัลโหลครับ ก็อยากจะฝากซีรีส์ Love Sick ซีซั่นสองครับ ก็จะมาในเร็วๆนี้ ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ แน่นอนมันเข้มข้นมากครับ ซีซั่นหนึ่งสู้ไม่ได้แน่นอน ซีซั่นสองมาแรงมาก
อ่ะเจ๊ตายเจ๊ตายเลยนะ เจ๊ตายเจ๊ถลายตกเก้าอี้ไปแล้วเมื่อกี้ นางฟินนะนางฟินนะ ดูสินางไปเที่ยวเมื่อคืนนางยังไม่ได้ลบล้างไอ้นี่ออกเลยที่ปั๊มอ่ะ ยังติดข้อมือนางอยู่เลยอ่ะ ไพอา
ค่ะ ก็ฝากติดตาม Love Sick ซีซั่นสองด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตั้งแต่ซีซั่นแรกหรือว่าเพิ่งติดตามก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้กำลังใจพวกเรามาตลอดค่ะ
ต่อเลยฮะ
ค่ะก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็แฟนคลับพี่ทีมผู้จัด แล้วก็ ทุกคนเลย <laughs> ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งจนซีซั่นสองตั้งแต่ตอนที่เรายัง ยัง เล่นไม่ค่อยเก่ง <laughs> ตอนนี้ก็ได้พัฒนาความสามารถแล้วนะคะ ก็ในก็พิสูจน์กันในซีซั่นสองนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณพิมพ์ฮะ กัสฮะ
ครับก็อยากจะให้ทุกๆคนติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะครับจนจบเลยเพราะว่าพวกเราก็ทุกคนก็ตั้งใจกันมากครับ แล้วก็
อะไรเจ๊ อู้ตายแล้ว หันไปดูไม่ตกตกใจมันไม่คิดว่าจะส่งเสียงตะกี้ออกมา เสียงโอ้หน้าตาน่ากลัวมากแต่เสียง
ครับแล้ว
ต่อฮะ
แล้ว แล้ว ตามบทก็เข้มข้นขึ้นแน่นอนครับ ดูจากซีซั่นแรกแค่จับหลัง ซีซั่นสองก็ติดตามกันนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวให้ผู้กำกับฝากสักหน่อยดีไหมฮะ
ก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ Love Sick Season สอง ก็คือทีมงานทุกคนเขาตั้งใจมากกับเรื่องนี้ครับ แล้วก็ทุกคนทำด้วยความรักครับผมแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่หลายท่านที่ให้โอกาสเรา แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับตื่นเต้นมากครับวันนี้ดีใจที่ได้เจอทุกคนครับขอบคุณครับ
วันนี้ผู้กำกับมีติ่งติ่งผู้กำกับแล้วนะฮะปิดท้ายด้วยเมียผู้กำกับ เพราะทั้งเวทีมีอยู่สองคนที่เจิมหน้าผาก <laughs> พี่เห็ดฮะ
เป็นเมียผู้กำกับแล้วเหรอ
เป็นเมีย
ก็ก็อยากฝากค่ะไหนๆก็ติดตามกันมาซีซั่นแรกแล้วเนาะอะไรเงี้ย คือไม่ดูซีซั่นสองก็เหมือน ขาดอะไรไปหรือเปล่า อยากให้ดูกันให้จบ จะได้แบบขาดจะได้ไม่ขาดใจกันว่าเออตอนจบจะเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามกัน
และฝาก Love Sick Season สอง ไว้ในดวงใจของทุกคนด้วย และก็พี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะฮะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงนะฮะผู้จัดผู้กำกับและผู้ประพันธ์ด้วยนะครับ ในโอกาสนี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกนะฮะครับ เชิญเลยฮะ เชิญนัดต้นด้วยนะฮะ